ง เป็นรุกขเทวดาอยู่ในป่า ณ ป่าแห่งหนึ่ง
ข้าคือรุกขเทวดาแห่งป่านี้
ครั้งนั้นมีพญาราชสีห์และพญาเสือโคร่งอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งในป่า ซึ่งในป่านั้นมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอยู่ปรนนิบัติราชสีห์และเสือโคร่ง โดยได้อาศัยกินอาหารที่เหลือจากสัตว์ทั้งสองจนมีร่างกายอ้วนพี
เจ้าไปจับกระต่ายมาเป็นอาหารกับข้าไหม
ได้ ข้าไปกับเจ้า
มาเป็นอาหารของพวกข้าซะดีๆนะเจ้ากระต่าย เจ้าเห็นม้าตัวนั้นไหมพญาเสือ
เห็น ข้ากับเจ้าได้อาหารกันอีกมื้อหนึ่งแล้ว
มาเป็นอาหารของข้าซะดีๆเจ้าม้า
ต่อมาเจ้าจิ้งจอกมีจิตคิดไม่ดี
นี่เรายังไม่เคยได้ลองชิมเนื้อของราชสีห์หรือเสือเลยนี่นา จะอร่อยแค่ไหนกันนะ
เจ้าสุนัขจิ้งจอกมันอยากกินเนื้อของพญาสัตว์ทั้งสองบ้างด้วยเห็นว่าเนื้อสัตว์สารพัดก็เคยกินแล้ว เหลือแต่เนื้อของพญาทั้งสองก็คงจะอร่อย วันหนึ่งมันจึงเข้าไปพูดใส่ความว่า
นายขอรับ นายเสือโคร่งพูดถึงนายว่า สีหน้า ลักษณะ และความกล้าของนายไม่ได้เท่านายเสือโคร่งเลยขอรับ
เจ้าจงไปเสียเถิด ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก
ครั้นสุนัขจิ้งจอกได้โอกาสไปปรนนิบัติพญาเสือโคร่งก็พูดใส่ร้ายราชสีห์ให้พญาเสือโคร่งฟัง
นายขอรับ นายราชสีห์พูดถึงนายว่า พลังและกำลังของนายอ่อนแอมาก ๆ
ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก
พญาเสือโคร่งจึงนำคำคำดังกล่าวไปเล่าให้พญาราชสีห์และหมีฟังอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
เจ้าจิ้งจอกมาเล่าให้ข้าฟังว่า เจ้าราชสีห์มากล่าวข้าว่าพลังและความกล้าหาญของข้าสู้เจ้าไม่ได้เลย
คนที่เชื่อผู้อื่นมากกว่ามิตรของตน จะทำให้เสียมิตร
ข้าให้อภัยกับเจ้า
ข้าขอโทษที่ข้าเชื่อเจ้าจิ้งจอกมากกว่าพวกเจ้า
ข้าให้อภัย
เจ้าสุนัขจิ้งจอกจอมยุยงเมื่อเห็นเรื่องผิดแผนเช่นนี้ก็รู้สึกเสียหน้าและละอายใจยิ่งนักจึงหลบไปจึงหลบไปอยู่ที่อื่น
พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า
มิตรแท้ย่อมมีความไว้วางใจในมิตร ไม่แตกแยกกันด้วยความยุยงของผู้อื่น
และผู้ที่ชอบพูดจาส่อเสียดยุยง ย่อมถูกรังเกียจและไม่มีใครอยากคบด้วย
การแสดงได้จบลงแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ